นี่ครับผม เขาหาปลา ไอ้ส่วนเรานี่นี่นี่เดี๋ยวเนี่ย ดูโทรศัพท์ให้เขานะก็หาปลา เราให้กำลังใจเขาบนบนบกว่าจะได้ปลาเปล่า
ส่วนคืออยู่บน
มันลอยหาแล้วครับ มันจะได้ปลาหรือมันได้อะไร มีสองอย่างครับ กลัวมันได้เหี้ยว อืม ได้แล้ว ทำหน้าตานี้มันได้แล้ว หน้าตานี้ได้แล้ว หน้าตานี้มันได้แล้ว ว่าแล้ว อืม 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 โอ้ปลานิลตัวเริ่มเลยทุกคน ถ้าทำหน้าตานี้มันได้แล้ว ไม่เอานะแบบฮาๆแบบว่าปล่อยไป เรียบร้อยครับผม ได้แล้วหนึ่งตัว นี่ อันนี้มือสมังสวังที่ ที่หาปลา หืม ตรงเนี้ย โอ้คุณนึกว่าปลาเนี่ยตีนมึงอ่ะ นี่ครับผม มันจะลอยไปลอยมา เดี๋ยวมันก็จะคาบปลาขึ้นมาให้ผมดู
ตัวเดียวเท่านั้น
อืม
ยกขาไปป่าไปเลยแบบ
เดี๋ยวโอเคครับทุกคน คลองนี้ก็ได้หนึ่งตัวนะครับ ผมตัวนี้ก็ต่อคลองที่สองครับผมนะ ว่าเราจะได้ปลาเปล่า แต่ที่ได้เห็นปลามันวิ่งมาแล้วแหละ นี่ครับผม เหมือนเดิมครับ ที่เก่าที่เดิม นี่อ้วนนะครับ เดี๋ยวมันจะคาบปลาให้ทุกท่านได้ดู โอ้ยตัวเริ่มเลยว่ะอ้วน
มันยอดครับ
ฮะ
มันยอดครับ
บ่ได้กินดักสายอนครับ เฮ้ยอ้วนปลาชิลงน้ำอ้วน <laughs> อ้วนปลาชิลงน้ำ พี่โยนมาพี่ โอ้โหเกือบไม่ได้กินแล้วทุกคนตัวนั้นนะ เออ เกือบไม่ได้กินแล้ว <laughs> นี่
เอาบ่นี่
เอาไปจี่อ่ะ เอาไปเลยโยนทีละ อืม ที่แน่ไม่ไม่ต่ำกว่าสองตัวหรือตัวหนึ่งนะบุ้มเลย นี่ทุกคน ที่แน่ไม่ต่ำกว่าตัวหรือสองตัวก็แบบ ไฟมาแรงมากเลยคือแบบ ไฟแรง อืมอืมอืม อืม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  อืม ว้าย อืม ตัวเริ่มเลยว่ะ อืม
พอแล้วมั้งเนาะสองตัวเนาะได้กินยาเนาะ
อืม
พอยัง
อืม อืม มึงหาให้กูหน่อยดิตัวหนึ่ง เดี๋ยวกูจะไปต้มยำที่นั่นตัวหนึ่ง โหตัวนี้โคตรใหญ่เลยว่ะ นี่ตัวนี้เลยที่มันวิ่งแบบ วิ่งไฟกระฉูดเลย ถ้าไม่ได้สามตัวก็เอาไปตัวนึง จะไปต้มยำกิน เรียบร้อยเจอกี่ตัวปะ ถ้าสองถ้าเจอสองตัวนี้จบเลยกูกูจะเอาตัวนึง
ตัวเดียว เดี๋ยวไปไหลอยู่ป่าแล้วก็พอแล้วเนาะ ที่บ้าน
โอเคบาทหนึ่งพอทุกคนไปแล้ว ของที่สองได้สองตัว ของละตัว นี่มือสมัง